ขอย่าครับอผมมาหมายพุ่งมาครั้งแรกครับอืเห็นอาจารย์ตอบญาติยมในทุกขอ้องเลยสงสารเอออาจารย์คือใครอ่ะครับก็คนธรรมดาคนธรรมดาที่พอมีสุตตะกับเขาบ้างนะเออ เราตอบได้เพราะเรามีสุดตาไงอนคออคือผมผมผมไปผมไปหลายวันอะผมถามว่าคือใครเขาบอกผมเขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นภิกษุผองภิกษุผมเห็นอยู่ว่าผมจีวรยผมรู้แล้วว่าเป็นภิกษุอ มาถามว่าไม่ค่อยมีใครคาตอบแล้วผมถามเขาว่าแล้วพอเป็นมิสูแล้วมาบวชเนี่ยบวชเพื่ออะไรอืมเขาก็เขาก็เงียบเขาบางคนก็บอกว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อะไรเงี้ยผมก็เลยผมก็ถามคิดที่คิดที่เขาก็ตอบประมาณนี้ผมก็เลยอย่างคำตอบพวกนี้พระเจ้าตอบไปหมดแล้วว่าบวชมาเพื่ออะไรเพราะมันจะมีปริพาโชคมาคอยถามอันเนี่ยมาบวชในสำนักพระผู้มีพระภาคบวชมาเพื่ออะไร พี่กูก็งงกันนะเออแล้วพ่อทํทำอะไรใช่ไหมก็ตอบอยากกันนะคำถามพื้นพื้นเนี่ยมาวัดนาทำไมออใช่ไหมเออตอบไม่ออกเลยเออใช่ไหมเพะั้นเราต้องรู้นะาาเรามาที่นี่ทำอะไรใช่ไหมเพราะนั้นเออ ระศดาก็บอกอ่าถ้าเขาถามอย่างเงี้ยให้เธอตอบอย่างนี้นะเราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์อือปฏิภาชกไม่พอนะถามไร้ทุกข์ของท่านคืออะไร <c oughs> ะเรจออะไันต่อย <c oughs> ใช่ไหมใช่ระศดสดาบอกว่าถ้าเขาถามต่ออย่างเงี้ยให้ตอบว่าเราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ใช่ไหมอ่าแ,<ต>แล้วทุกข์คืออะไรก็ให้ตอบว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น <c oughs> มารอบรู้เนี่ยอายนะทั้งหมดเนี่ยอืเพราะเรากําลังได้มันมาไงแล้วเรากําลังคลองมันอยู่คลองด้วยความเป็นตัวตนว่าตาของฉันหูของฉันจมูกของฉันเนี่ยแต่ฉันเนี่ยต้องแตกสลายเออจะทํำยังไงอ่ะฉันกําลังแตกสลายไงนี่แหละ เรากําลังมารอบรู้ตรงนี้เนี่ยหลักการเลยปริภาชกเดลถีถามเธออย่างเนี้ยให้เธอตอบเขาอย่างนี้อืมเป็นคําตอบมาตรฐานเลยผู้เจ้าทรงตรัดสอนด้วยพระองค์เองเลยเห็นไหมพอเข้าใจเนาะนั่นับผมผมหาเจอแล้วใช่ คือผมคือ,อยังไงคือแบบผมอยู่ดีผมก็รู้สึกเบื่ออืมออย่างเช่นวันเนี้ยก็คือผมก็ม่ไดนแต่ผมก็คือผมก็ขับรถเล่นของผมมาเรื่อยๆอืาเบื่อดีนะเนี่ยเบื่อดีเ <c oughs> บื่ออย่างเงเบื่อดีแล้วแล้วผมเมื่อกินผมหิวก็เลยมากินกว๋วยเตี๋ยวข้างหน้าตรงเนี้ยครับแล้วผมก็เห็นคนก็เดินเข้าออกตรงเนี้ยเยอะ,อะผมก็เลยถามแม่ค้าเขามีงานอะไรกันคนเลยเข้าออกกันเยอะ <c oughs> หลงลงทางมาถูกแท้ตั้งเห็นมาดีอสเปสสปะาขับรถก็สเปสสปาแล้วเขาเขาก็เลยบอกว่าอ๋อที่นี่มันเป็นวัดผวัดอะไรผมไม่เห็นมี ยอดเมนยอดอะไรเมนมีสาลเลยเมนมีแบบสิ hmm. mm ่งปลูกสร้างไว้สวยเห็นไม่มีแต่ป่าเขาบอกเป็นวัดจริงๆเขาบอกป็นไม่่วัดแบบวัดป่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาบอกก็ลองแวะเข้ามาดูสีอะไรเงี้ยผมก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาก็เลยถามเลยว่าท่านเป็นใครอ เหมือนเหมือนยศกุลบุตรเลยนะลูกคนรวยรู้จะทําอะไรที่หนี่วุ่นวายเนาะที่หนี่ขัดขออ้องเนาะเดินมันสเปส,สปาเข้าปา่าทีไปเรื่อยเจอผู้เจ้าพอดีใช่ไหมผู้เจ้าก็เลยสวนไปที่นี่ไม่วุ่นวายเนาะที่นี่ไม่ขัดขออ้องเนาะตอบแปลกนะมาฟังหน่อยสิเป็นยังไงใช่ไหมบารุธรรมจนได้นะอืะ ผมไม่่ผมไม่ถามนะครับผมคงเลยป่านนี้ผมเลยไปไหนแล้วออ oh. <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมาเลยใช่ไหมผมว่าผมก็ผมเบื่อคือผมเบื่อผมก็เลยขับรถผมมาเรื่อยๆจนไม่ได้บอกที่บ้านอะไรก็ตื่นเ oh. พราะเมื่อคืนคือผมเที่ยวเมื่อ oh. ผมเที่ยวผับกลับมาถึงบ้านต oh. <laughs> <laughs> ีสี <laughs> แ่แล้วแล้วแล้วเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งตื่นมาตอนสิบ มงกว่าสิบโมงครึง่เงเกือบสิบเอ็ดมงแล้วก็ตอนนี้ใครอยู่บ้านแล้วก็เบื่อเบื่อแรงเซงก็เลยสตาร์รถออกมาขับมาเรื่อยเปื่อยอไม่มีจุดหมายออกมาเรื่อยๆก็คิดมันไม่รู้จะไปไหนครับมันเบือ่อกำจัดสัจริงๆมเนี่ยมันไม่ไม่มีอะไรตอบได้เลยนอกจากกรำรมันจัดสรรเนี่ยพอ<ล>ผมเที่ยว <c oughs> ผมเที่ยวไปกับเพื่อนๆเ,เออเพื่อนๆมันก็เต้นกินเหล้าสนุกกันผมมานั่งเฉยผม เหมือนทำไมไม่สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแล้วก็คิดแบบแบบทั้งขนาที่แบบเพื่อนรอบตัวผมเต้นสนุกไปจีบสาวไปอะไรไปใช่ผมก็ผมเหมือนเหมือนแบบผมเป็นทุกข์อ่ะเพว่าผมไม่สนุกอืมแล้วบอแบบเหมือนปแล้วแล้วขากลับก็เป็นภาระผมอีกมันกลับก็ไม่ไหว้ผมก็ต้องแบกใช่ต้องขับไปส่งต้องแบกต้องขับไปส่งอืม บางทีก็อวกมังก่งกอเปิดกระจกเปิดกระจกครับให้มันเอาหัวพายคอมั่งนอกอย่างเดียวเลยาอรถผมเปิดหมดแล้วเวลาแล้วก็มีพี่พี่กับน้องเขาก็ไปเที่ยวแบบพวกปรรยากาศอะไรพวกน้ําตกทะเลภูเขาอะไรผมก็ไปอืมันก็แบบมันเหมือนจะสุกอะครับอาจารย์แต่ว่ามัน มันก็เหมือนแบบมันก็ไม่สุกอีกอ่ะมันก็เหมือนแบบเป็นพันเวาซื่อๆดิเนาะอ <c oughs> บอกหมไม่ถูกอะไยัางไม่มีเคริปเวาซื่อๆดิครับแล้วมอมันเหมือนมันเหมือนจะสุกแต่มันก็ไม่สุกมันก็สุกไปสักพักหนึ่งผมก็ก็ทุกอีกก็คิดอีกว่าแล้วต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ต้องมานั่งเสิร์ชหา อืก็บางทีก็เถียงกับพี่เอาที่ห้องนี่แพงนี่เช่านี่แพงอีก็เถียงกันอีกทะเลาะกันอีกอืมก็เลยเบื่อเบื่อทั้งทั้งนั้นนี่แบบชีวิตมันก็ไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายอะไรไม่ได้อะไรอืมโอ้ในโซเซมาอะไรนเนี่ยพาละอะไรก็ไม่มีก็ก็ง้องงว่าแล้วแบบคือแบบจาจะเอาอะไรกับชีวิตดีอ่ะอือืม เกิดมาแบบเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแบบควรจะมองหาอะไรอืมจะทําอะไรดีที่มันคือมันก็เหมือนกันมันก็ได้หมดอ่ะเนาะไปเที่ยวไปอะไรสงสารแล้วก็พอได้ไปได้มามันเริ่มงงอ่ะเออจะเอาตกลงเอาอะไรอะไรยังไงนะพ่อที่บ้านพ่อแม่ก็ดีอื ไม่ได้ดุดนาว่าอะไรเหมืนจะตามใจด้วยพี่น้องก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรก็ฟังเราเพราะผมเป็นพี่คนโตน้องก็ฟังหมดงานก็ดีก็โอ้ก็มันก็ดีหมดแหละครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมมันหมุนเบื่อผมให้เจะบวดก็กำลังยังไม่พอ <c oughs> บวชก็บวชไปแล้วครับคตว่าบวชแถวบ้านเราบวชภาษาเดียวแต่บวชตอนนั้นเขาก็คือเหมือนแบบพ่อแม่บอกขอให้บวชตอบแทนคุณนี้เขาหน่อยอผมก็เลยถามว่าตกลงแล้วเขาบวชเพื่อนอะไรผมถามอาจารย์เมื่อกี้ไงบวชเพื่อนอะไรอาจารย์ก็ตอบผมแล้วก็อาจารย์แล้วครับออืืก็เลยแล้วเราควรจะศึกษาอะไรควรจะหาอะไร อะไรที่ทาแล้วมันไม่ต้องถูกอถทุกไม่ต้องทูกไม่ต้องถูกใจอะ่ะครับก็เนี่ยเอาวอมวอมไปก่อนคารว่าชั้นเลิกดีไ <c> ห <oughs> <c oughs> มแจกเลยแจกเลยสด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 คารว่าชั้นเลิศ <c oughs> นะนะยังยังยังไม่อยากรีบให้เบื่อมากนะเอาเป็นคารวะชั้นเลิศไปก่อน